ศิลา ปลานิล นึ่ง ปลา นิลนึ่ง อร่อย
น่ารักจังเลยอ่ะ
แซ่บ ปลานิลนึ่ง
อ้าว
เหลือแต่ก้างละ ปลานิล ปลานิลนึ่งซีอิ๊ว
ปลา
ปลานิล
นิลนึ่ง
ซีอิ๊ว
อ่า
อร่อย อร่อย อร่อย
Good.
ลื่นนะพูดระวังลื่นนะ
เป็นปลา เราจะบอกว่ามันเป็นปลาของญี่ปุ่นว่าไงเพชร
อะไรปลาญี่ปุ่น
มันเป็นปลาของจักรพรรดิญี่ปุ่นประทานให้ในหลวงอ่ะ
日本皇帝的脸就像国王一样，
ปลานิลเนี่ย
Fish.
晚上从日本来。
นะ
เอ๊ะ
Fish.
No, no, no. Come from เราจะบอกว่า come from
Fish, this is come from Japan.
Japan
No.
จักรพรรดิว่าไง
Fish stock.
King the King Japan
Fish stock. King Japan.
ให้ the King
อ่า
Thailand
อ่า
ป้าอยู่
Gift, gift.
อ่า
อ่า
Very good.
อืม
อร่อย อร่อย
ป้าอยู่
Fuck you.
อะไร อะไร fuck you มึง
ระวังลื่นนะลูกน้ำหกเดี๋ยวเอาน้ำหนูก่อน